ครับดินลูกรังครับผม มาปลูกองุ่นบนดินลูกรังครับ นี่ฮะ ปลูกในวงท่อนะครับผมเอาตั้งบนดินลูกรังเลยครับ นี่ครับ ไม่ได้ขุดหลุมเลยนะครับผมเอา แกะถุงองุ่นตั้งๆก็เอาดินทรายโรยๆเอา แกบดำแกบ ไล่โรยลงไปเลยนะครับผมดิน นี่ครับ องุ่นครับผม จากคนขับรถบรรทุก กลับบ้าน หนีโควิดมาปลูกองุ่น ทดลองปลูกนะครับในวงท่อบน ดินลูกรัง นี่ฮะ ปลูกไม่เยอะหรอกครับผม ทุนไม่มากปลูกน้อยๆแค่พอกินก็พอยังไม่คิดว่าจะขายปลูกเพื่อความสวยงามและก็เป็นการทดลองครับ ปลูกวงท่อครับ แล้วกะทำเป็นโรงรถด้วยครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นโรงรถได้หรือเปล่า จะให้ร่มแก่รถได้หรือเปล่า บังแดดก็พอแล้วครับบังฝนนั้นไม่ คิดมากหรอกครับ องุ่นครับ กิจวัตรที่ทำ ที่ดูแลอยู่ทุกวันนี้ครับ หลังเลิกจาก การ เป็นสิงห์รถบรรทุก ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินครับ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน รอบๆต้นมะม่วงครับ ปลูกกะหล่ำปีปลูกข้าวโพดต้นหอม รดน้ำ กะหล่ำ ได้น้ำมะม่วงได้น้ำข้าวโพดได้ต้นหอมด้วยครับปลูกอย่างเล็กๆน้อยๆปลูกให้พอกินก็พอครับ นี่ครับปลูกกะหล่ำครับ แถมด้วยแตงโมนะครับ นี่ครับ ต้นองุ่น ไม่ใช่ครับโทษทีพูดผิดเนี่ยปลูกหลายอย่างทำหลายอย่างประสาทสับสนแล้วครับต้นขนุนครับ จะมีกะหล่ำปีอยู่รอบๆขนุนนะครับผมและต้นข้าวโพดหวาน นะครับ กะหล่ำปีปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินครับปลูกทุกอย่างครับ นี่ฮะ นี่ก็ต้นคะน้าครับผมคะน้า คะน้า บวกผักกาดแก้วครับกำลังเข้าหัวครับผมผักกาดแก้วนะครับผมนี่กำลังจะเข้าหัวครับใครที่ท่านใดที่ชอบผักกาดแก้วที่ทำสลัดนะครับ นี่ครับกำลังเป็นหัวครับผมนี่ เช่นกันครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยครับผม ปลูกเพื่ออยู่เพื่อกิน สิ่งที่ตัวเองกินที่ตัวเองชอบปลูกครับ ไม่ต้องปลูกเยอะ ทางนี้ก็เช่นกันครับ ตามหลุมปลูกขนุนเช่นกันครับเนี่ยต้นขนุน ปลูกขนุนก็ตามโคนขนุนก็มีคะน้าด้วยผักกาดขาวต้นข้าวโพดครับ นี่ครับผักกาดขาว คงจะไม่เป็นหัวหรอกครับคงจะเป็นแบบนี้แหละ นี่ก็กวางตุ้ง ยอดอ่อนๆบวบขาวๆกรอบมากเลยครับผม และนี่อีกมุมหนึ่งครับผมต้นขนุนเช่นกันครับ บวก ข้าวโพดหวาน แล้วก็กระหล่ำครับผมตรงนี้ครับ กระหล่ำ5 ต้นครับนี่ อยู่ใน หลุมขนุนนะครับผมปลูกรวมกันเลยครับให้น้ำขนุนก็ได้น้ำกระหล่ำให้ น้ำกระหล่ำก็ได้ขนุนได้น้ำข้าวโพดหวานด้วยครับนี่และนี่ก็สวน เล็กๆน้อยๆนะครับปลูกเพื่ออยู่เพื่อกินกินทุกอย่างที่ปลูก หลังจากเลิกขับรถบรรทุกก็มาปลูก กินครับ นี่ฮะต้นกระหล่ำครับ สวยมากครับเป็นสายพันธุ์กินต้น นะครับต้นจะออกอวบมากครับใบจะไม่ค่อยเยอะหรอกครับ นี่ฮะ ต้นที่แมลงไม่ค่อยกินนะครับผม ต้นสั้นๆครับอวบๆแตกหน่อเด็ดไปแล้วก็แตกออกมาอีกนะครับ ต้นสวยๆให้ชมนะครับ หลังจากที่ พวกบุ้งพวก แมลงต่างๆกินไม่หมดนะครับเขาก็เจริญเติบโตมาให้เราได้กินนะครับ กินนะครับผมแล้วก็เป็นปลอดภัยด้วยเพราะเราปลูกเองกินเองนะครับผมเพราะว่า สารพิษอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ฮะ นี่ครับทางน้ำเราก็เลี้ยงสัตว์น้ำครับเพื่อกินครับผม กินไม่หมดก็ขายครับแล้วก็ในตุ้ม4 ถุงนั่นก็เป็นหอยขมนะครับผม หัดเลี้ยง ทำทุกอย่างครับ เพื่อได้อยู่ได้กินครับ เพราะเราก็ไม่มีทุนมากมายอะไรจะไปซื้อกินนะครับเพราะช่วงนี้ก็โควิด เดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากรายได้ก็ไม่มีนะครับ คนมาก็จะมารออ้อกันอยู่อย่างนี้เลยครับผม ส่วนมุมนี้ก็จะมีมากมายหลากหลายพันธุ์ครับ ต้นมะเขือครับ นี่ มะเขือเปราะนะฮะ กินไม่ทันก็มีครับสุกเหลืองมากเลยครับ ใต้โคนครับ จะอยู่ที่ลึกลับนะครับ กะเพราครับมีครับกะเพราเยอะแยะครับปนเปกันไป เกษตรครับ ทำเกษตร นี่ครับ ทำเพื่อกินครับกินทุกอย่างที่ปลูก ลูกโตมากครับ เยอะแยะเลยครับ นี่ก็ในดงป่าแมงลักนะครับ จะมีมะเขือเทศครับ พันธุ์เล็กๆนะครับเยอะเต็มเลยครับนู่นครับ เก็บกินไม่ทันครับผมนู่น เยอะมากครับ สุกเหลืองอร่าม อยู่ในดงคนก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนู่นไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับ เยอะแยะมากเลย แถมมะม่วงอีกลูกหนึ่งครับ ขนาดคืบนึงแหละครับลูกใหญ่ เพิ่งปลูกนะครับ นะครับประมาณคืบหนึ่งครับ ในหลุมมะม่วงครับปลูกแบบในโคนครับ รดน้ำผักก็ได้น้ำมะม่วงรดน้ำมะม่วงก็ได้ผักครับ ลงในหลุมเดียวกันเลยครับผมทางนี้ก็เป็นมะเขือครับผมใครชอบใหญ่ๆยาวๆครับมะเขือนี่ครับ มีทุกสายพันธุ์ครับ นี่ ลูกนึงครับ อยู่ในดงนี่ครับผม ดงแมงลักครับ หรือว่าผักอีตู่ภาษาบ้านๆนะครับ นี่ก็จะมีเถาฟักทองปลูกปนกันไปเลยครับ ให้น้ำอย่างหนึ่งได้3อย่างครับ บวบก็กำลังจะขึ้นร้านครับนี่ภาพรวมๆนะครับผม สวนผัก ฝั่งนู้นเขียวๆนั่นก็เป็นสวนหญ้าให้วัวครับนี่ก็บ่อปลา ข้างบ่อปลานี่ก็จะมีสวนผัก นานาชนิดครับ ยาวจนไปถึงกระท่อมซาไกนะครับผม